สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เมื่อเช้าคุณลุงแดงใส่บาตรพระกี่รูปคะ
ใส่บาตรพระวัดบ้านค่ายสองรูป ถวายถวายพระทหารสามรูป
แล้วก็ เท่ากับว่าวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงทำบุญพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดห้ารูปนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเส้นทาง เอาละ เฮ้ย นี่ บ้านสะพานช้างนะคะ วันนี้ป้าตาไม่ได้ทำคลิปตอนไปนะคะป้าตาทำคลิปตอนกลับ เพราะเพราะว่า ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรนะ เบื่อก็เลยทำแบบนี้บ้าง ทำตอนไปทำตอนกลับก็จะได้เห็นเส้นทางทั้งสองสองฝั่งใช่ไหมคุณลุงแดง
ขาไปและขากลับ
อืม แล้วก็วันนี้เส้นทางบุญของฉันได้ร่วมบุญกับเอ่อพี่ปราโมท งานศพของคุณแม่ แม่ภรรยานะ แม่พี่ตู่นะ
แม่ยายแม่แม่ยาย
เอ่อแม่ยายเขาเรียกแม่ยาย แล้วก็ก่อนออกมาบ้านหมอเบิ้มก็แวะไป ช่วยงานศพ ครบรอบปีของ คุณพ่อดำ สามีของคุณแม่แอ๋วคนมักคุ้นกันก็ ไปเขาทำบุญกัน แต่ป้าตากับคุณลุงแดงไม่ได้ไปร่วมบุญหรอก ไปช่วยบุญแต่ไม่ได้ไปร่วมงาน เพราะว่าเรามาทา น้ำมันเพราะว่าป้าตานี่หยุดไปหลาย หลาย หลายวันเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยว
เพราะ วันนี้ก็ทำบุญเรื่องพระเพลไง
เออเราเลี้ยงเพลด้วยไง ถ้าเลี้ยงเช้าเรายังพอ พอไปได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดป้าตาก็ลาหมอ หมอก็ ลา เอ่อครึ่งวัน แล้วป้าตาก็เลยบอกว่างั้นงั้นป้าตาก็ลาหมอไว้ก่อนนะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจะกลับตอนไหนอ๋อวันนี้จะมีเรื่อง เรื่องเล่า เรื่องเล่าอ่ะ ตอนแรกอ่ะคิดว่าคงจะ ทาน้ำมัน เสร็จก่อนเที่ยง เสร็จเพราะว่าเวลาเสร็จก่อนเที่ยงก็จะเสร็จประมาณสักสิบห้านาที ในสิบห้านาทีนะคุณลุงก็เตรียมอะไรนะคะ
ไข่ต้ม
เตรียมไข่ต้มสองลูกไว้ให้ป้าตาแล้วก็
แล้ว ก็ส้ม
ส้ม
สองลูก
สองลูก ไว้ให้ป้าตาแล้ว ผลปรากฏว่าอีกสามคนน่ะ จะถึงคิวป้าตาน่ะ
ไม่มีน้ำมัน
น้ำมันหมอหมด หมอก็ต้องเข้าไปเอาน้ำมันในห้องยา และในห้องยานั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าไปตักน้ำมันแล้วก็จะมาทาเลยนะคะ หมอก็ต้องสวดมนต์ด้วย กว่าจะออกมาก็เที่ยงแล้วอ่ะป้าตาก็นึกในใจเลย โอ้ย วันนี้ป้าตาก็กินข้าวแค่มื้อเดียว ปกติป้าตาจะทานข้าวตอนแปดโมงเช้าใช่ไหม แล้วก็มาก่อนเที่ยงเนี่ยสิบห้านาทีก็จะเป็นพวกของ พวกไข่พวกผลไม้อะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าสองวันมาแล้วนะ ที่ป้าตา <laughs> กินข้าวแค่มื้อเดียว ถามว่าหิวไหม มันก็เป็นเรื่องปกติอะของคนเคยกินอะ แต่ถามว่าก็ต้องกินน้ำเยอะๆ แล้วก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนทำไมคุณลุงแดง
เนี่ย
โมโหหิว <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ละ เดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว เออ เราก็ได้อานิสงส์ เราก็คิดซิว่า โอ้ วันนี้เราได้ทำบุญเพิ่มนะ วันนี้อานิสงส์เราเพิ่มเลยนะ ถามว่าทำไม อย่างป้าตาไปถึงบ้านหมอเนี่ย ป้าตาก็จะสวดมนต์ พอสวดมนต์เสร็จป้าตาก็จะนั่งสมาธิ ถามว่านั่งสมาธิทำไม ก็เราไม่มีตังค์อ่ะ เราไม่มีตังค์ที่จะไปร่วมถวายอะไรต่อมีอะไรให้แก่ครูบาอาจารย์ เราก็เอานี่แหละ การทำสมาธิภาวนาเนี่ย เป็นการบูชาพระคุณของครูเฒ่าหมอแก่ ต่างๆเนี่ย เราก็เลยบอกเรามีแค่เนี้ย ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย เราไม่มีตังค์หรอกแต่เรามีบุญ เอาบุญมาแลก ถูกไหมคุณแดง เหมือนเราไปที่วัดหนองข้าวหมู เราไม่มีตังค์หรอกนะ แต่เราทำไม เราก็ไปช่วยเก็บกวาดปัดถู องค์สมเด็จพระปฐม ก็นั่นแหละ ถามแล้วถ่ายรูปทำไม อ้าว ก็มีความดีก็ต้องโชว์ หรือไม่โชว์ความดีก็โชว์ความชั่ว ไม่ใช่ ใช่ไหมคุณลุงแดง วันนี้คุณลุงแดงง่วง หาวหลายรอบแล้ว
ไม่ง่วง
เพราะว่าคุณลุงแดงทานข้าวเที่ยงที่บ้านหมอใช่ไหม แล้วก็พอป้าตาออกมาเนี่ย เดินมาถึงรถนี่ก็ เท่าไหร่นะ เที่ยงเท่าไหร่นะ เที่ยงสิบ
เที่ยงสิบเลย
เที่ยงสิบ เราก็เลยบอกว่า เห็นไหม คนเราอ่ะ มันกลัวบาปนะ เขาบอกคนเราถ้ามันจะเป็นคนดี มันจะกลัวบาป สองข้ออะไรนะคะ หิริโอตตัปปะ
ที่อยู่ข้างหลัง
คนเราอ่ะ ถ้ามันจะเป็นคนดี มันต้องกลัว มันต้องกลัวการทำบาป เกรงกลัวต่อการทำบาป และก็ละอายต่อการทำบาป จำไว้เลยศีลศีลสองข้อเนี่ย
เรียนกลัวต่อการลำบาก
เกรงกลัวและละอายต่อการทำบาปเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องไปถือเยอะหรอก เอาแค่สองข้อเนี่ย ถ้าสองข้อนี้ดี เป็นคนดีแน่ อ๋อ อ๋อ เออนะ <sighs> เส้นทางกลับบ้านของเรานะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สวยว่าเริ่มเขียวนะ
ใช่ ตอนแรกมันก็จะแห้งแล้ง เพราะมันเป็นฤดูแห่งการอะไรนะ
ถัดไปของใบยาง
ผลัดใบใช่
ตอนนี้ก็เริ่ม
ก็เหมือน แต่พวกเขาโชคดีนะ พอเขาเหี่ยวเฉา ใบร่วงแล้วเขาสามารถที่จะ
ตัดไว้อ่อน
แตกใบอ่อนได้ แต่ร่างกายและคนเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะคะ ร่วงโรยก็ร่วงโรยเลย ไม่มีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ ใช่ไหม
ใช่
เหี่ยวก็เหี่ยวเลย ไม่มีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ให้เป็นใบอ่อนหรือตัวอ่อนได้เลย ไม่ได้เลยแหละ เนี่ย เนี่ยแหละคือ คือสังขารของเรา ถ้า
ไม่เที่ยงหรอ
ยอมรับมันไม่ได้ก็จะเป็นทุกข์ ถูกไหมคุณแดง
อ่า
เอ่อ เมื่อก่อนป้าตาผมงอกเส้นหนึ่งเนี่ย โอ้ย ต้องวิ่งจันไปให้นิซ่าโกกผมแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ เมื่อไหร่ผมฉันจะขาวเต็มตัวหัวสักทีเนาะ อยากหาผมขาว เออ เส้นทางเนี้ยเขาจะเป็นเส้นทางที่สวยนะคะ คดเคี้ยว แต่อันตรายนะ อันตราย เพราะว่ามีรถใหญ่วิ่ง แล้วก็ถ้าคุณวิ่งตามทางของคุณ แล้วก็ตามเลนของคุณ แล้วคุณไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่แซง เพราะว่าทางอืม
ไม่แซงเส้นทึบ
ไม่แซงเส้นทึบแบบ คือ
มันก็ไม่มันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อย่าคิดว่า สบายคุณแล้ว ไม่ปลอดภัยคนอื่น ไม่ดีนะ ไม่ดี เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ละจอดก็จะต้องจอดให้มันชิดฟุตบาทซะหน่อย อันตรายเนี่ย อะไรเอ่ย เส้นนี้เขาเรียกเส้นเลยนะคะเนี่ย เส้น เอ่อ เจ็ดลูกเนินกับอะไรนะ สังขฤกษ์เหรอหรือว่าหาดไหล
ก็เลิก
หาดใหญ่
ทันทีทันที
หาดใหญ่จันดีหรือเปล่า อย่าลืมนะคะเนี่ย ถ้าชอบชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดง ในทุกๆวันชอบดูเส้นทางที่มัน เออ ถ้าดูแล้วมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นความสงบสุข ร่มเย็นในชีวิตเนี่ย เราความสุขสงบเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่แล้วเรากินอาหาร อาหารดี เรา มีชีวิตที่หรูหรา หรูฟุ่มเฟือยอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> สงบสุขคือการที่เรามีอะไรที่มันพอดี พอดีในชีวิตเนี่ย ไม่ได้อยากได้ใครมีอะไรที่มัน มัน มัน มันเกินไปในชีวิตเนี่ย นะ อยู่อย่างประมาณเนี่ย พอประมาณเนี่ย พอเพียงและเพียงพอ ตามหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านเคยตรัสสอนลูกหลานชาวไทยไว้นะ ให้รู้จักคำว่าเพียงพอ พอเพียงและเพียงพอ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คือมี แต่มีในสิ่งที่ดีและไม่เกินตัว มันก็จะเป็นความสุขของเราเนี่ย เนี่ยพอตรงไปมันก็จะเป็นบ้านแรงเนาะใช่ไหมคุณแดง
ใช่ออกแล้วเยาวราช
บ้านแดง เออแล้วนี่ก็ไปบ้านค่าย บ้านเราก็ต้องไปทางขวา
มันค่าย
บ้านค่าย เดี๋ยวเราก็ปิดกันตรงเส้นทางเนี่ย เส้นทางบุญของฉันมันก็จะเจอกันบนเส้นทางเนี่ย ก็ยังไม่มีเวลาที่จะพาทุกท่านไปตามเส้นทางที่ที่ตกลงกันไว้เลยเนาะ มันก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางของบึงต้นชัน อันนั้นก็สวย เดี๋ยวเราก็จะบอกกันว่าเนี่ยคือชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงในแต่ละวันเนี่ย เดี๋ยววันนี้กลับไปป้าตาก็ต้องไป รีดผ้า แล้วก็น้องอิ่มเขาก็พับเสื้อผ้าเตรียมใส่ กระเป๋าแล้ว ป้าตาก็ไปรีดเสื้อผ้าให้เธอที่เธอจะต้องเอาไปใส่ทำงาน น้องอิ่มก็จะทำงานจันทร์ถึงเสาร์ แล้วก็เลยว่า ถามว่า ความสุขของพ่อแม่เนี่ยก็คือเนี่ยเห็นลูกมีงานทำเห็นลูกมีความสุขในชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา เออเห็นลูกมีความสุข ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราสองคนน่ะก็หวังเพียงแค่เนี้ย ไม่ได้ต้องการให้เขามาเลี้ยงดูอะไรเรามากมายก่ายกองเพียงแต่ว่า ให้เรารู้ว่าเขาปลอดภัย แค่นั้นเอง เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดง ก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวป้าตาจะให้ดูคลิปของเส้นทางวัดบึงต้นชันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ความสุขที่เราหาได้ ในปัจจุบัน เป็นความสุขที่ไม่ได้เคลือบไปด้วยกิเลส เป็นความสุขที่ ไม่สามารถหาค่าใดๆมาเทียบได้ ในบั้นปลายชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดง มีแค่นี้เองค่ะ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ